วันนี้ไฟที่บ้านดับ ทำอะไรไม่ได้เลย อันนี้ย้อนแสง ย้อนแสงก็สีจะประมาณนี้ ซีดๆ แต่สีจริง แสงมากไป อันนี้คือสีจริง สีจริงจะอยู่ประมาณนี้ ถ้าเราขยับเข้าไปใกล้แสง เยอะไปก็จะซีด นี่ผลงานของเราพร้อมขายพร้อมส่ง สวยๆทั้งนั้นเลย เห็นไหมคะทุกคน ไอ้นี่สวยมาก สีสวยมาก แต่อันนี้ถ้าเข้าไปใกล้ก็จะซีด เดี๋ยวต้องถอยออก สีจริงก็จะอยู่ประมาณนี้ แต่ถ้าทุกคนจะเห็นใกล้ๆ ตรงนี้จะเป็นคอปะ ชมพูคอปะ เดี๋ยวเราจะเอาให้ดูเนาะ อึ๊บ แป๊บนึง เราจะให้ดู อันนี้เป็นไซส์ใหญ่ อันนี้จะไซส์ XL ก็จะประมาณนี้ ที่บ้านไฟดับ มันเลยอาจจะไม่ค่อยสวย สีอาจจะไม่ค่อยสวยเนาะ มันก็จะประมาณนี้แหละ แต่ถ้าเราดูไกลๆ มันก็จะมืดหน่อย แต่สีส้มข้างหน้านี่สวยมาก สีจริงของเขาเลยนะคะเนี่ย โอเค สีส้มข้างหน้านี่จะเป็น ทรงแบบนี้ เห็นไหม มันย้อนแสง มันจะไม่สวย แต่ว่าถ้าเราจะ ประมาณนี้ อันนี้ สีจริงจะประมาณนี้เลย สวยมาก ขอบคุณนะคะทุกคนที่แวะเข้ามาชม ฝากติดตามช่องด้วยนะคะ